อีซูจะดีกว่าครับ ความนุ่มนวลแรงดี
ที่ตัดสินใจใช้รถบรรทุกอีซูซุเพราะว่าประหยัดน้ำมันทนทานแล้วก็ มันเหมาะสำหรับธุรกิจของเรา
สวัสดีครับ ผมเพนนะครับ เราก็มาพบกันเป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้เพนจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปเยี่ยมลูกค้าบริษัทอ.โภคทรัพย์จำกัดนะครับ วันนี้เพนเดินทางด้วย Isuzu D-Max Spark นะครับ เป็นกระบะตอนเดียว แล้วไปพบกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุทัยพนมเริงศักดิ์ประธานกรรมการหจก.โภคทรัพย์จังหวัดนครพนม กิจการของเราเริ่มตั้งแต่ เลี้ยงไก่ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว และต่อจากเลี้ยงไก่เราก็เพิ่มเลี้ยงหมูมา แล้วก็ทำธุรกิจเป็นเราเป็นเอเย่นต์จำหน่ายอาหารสัตว์ของบริษัทแหลมทองสหการ เดิมทีเราจะใช้ รถบรรทุกของบริษัทอื่น ทีนี้มันจะมีปัญหาว่าเวลารถบรรทุกเราจ้างเขามันไม่สะดวก มันจะเสียเวลาในธุรกิจของเรา ก็เลยตัดสินใจออกรถเพื่อจะใช้ในธุรกิจส่งอาหารสัตว์ รับอาหารสัตว์จากโรงงาน ช่วงหลังๆ ธุรกิจเริ่มดีขึ้น เราก็ออกรถเพิ่มเพื่อจะ ใช้ในธุรกิจรถหมู รถขนไก่ แล้วก็ รถขนวัว ข้ามไป ส่งออกไปต่างประเทศ ที่ตัดสินใจใช้รถบรรทุกอีซูซุเพราะว่าหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมัน ทนทาน แล้วก็ มันเหมาะสำหรับธุรกิจของเรา รถบรรทุกที่เราใช้ในกิจการเนาะจะมีรุ่น จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ เอฟ วาย เอส สามร้อยหกสิบ สำหรับ ไอ้รถขนหมูขนไก่ขนวัว เราจะใช้เที่ยวหนึ่งสองวันไปกลับในส่วนอาหารสัตว์หรือว่าปุ๋ยจะใช้ระยะเวลาเที่ยวหนึ่งประมาณ สามถึงห้า วัน ระยะทางก็ขึ้นอยู่กับโรงงานที่เขาผลิตเนาะถ้าเป็นพวกอาหารสัตว์ไปกลับก็ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโล พวกหมูพวกไก่ก็ประมาณ พันโลถึง หนึ่งพันห้าร้อย โล มันแล้วแต่ระยะทางที่ว่าต้นทางเขาเขามีให้ ที่เราเลือกใช้ รถอีซูซุข้อดีของเขาก็คือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมัน สอง ทนทาน สาม ศูนย์บริการอยู่ใกล้ สี่ ราคาขายต่อ มันจะได้ราคาดี แล้วก็ห้าก็คืออะไร มันหาง่าย สุดท้ายนี้ในนามของอ.โภคทรัพย์ ขอฝากทุกๆท่าน เพราะเรามี จำหน่ายทั้งปุ๋ย ทั้งอาหารสัตว์ ทั้งลูกหมู หมูขุน ขี้หมูก็มี ไก่เนื้อ ไก่พันไข่ มีวัว แล้วก็สินค้าเกษตรทุกชนิด ถ้าทุกท่านสนใจก็ ใช้บริการของเราได้ค่ะ
หนูขอไปด้วยนะคะ
ได้ครับ ชื่อวัดครับ
ค่ะ คุณพี่ขับรถมากี่ปีแล้วคะ
มายี่สิบแปดปีแล้วครับ
ในแต่ละวันนะคะ วิ่งประมาณกี่กิโลอะคะ
แต่ละวันบางทีก็ประมาณร้อยกว่าโล บางทีก็ประมาณแปดร้อยโลครับ
วิ่งประมาณกี่เที่ยวคะต่อวันหนึ่ง
ถ้าใกล้ๆก็วิ่งแค่เที่ยวเดียวครับ ถ้าไกลๆก็ ประมาณสองวันเที่ยวครับ
แล้วคุณพี่บรรทุกอะไรบ้างคะสินค้าที่คุณพี่บรรทุกเป็นประเภทไหนคะ
ประเภท บรรทุกหมูก็มีเป็นคอกเทเลอร์หมู แล้วก็ไก่ แล้วก็ข้าวสาร
ขับรถบรรทุกของอีซูซุอะค่ะคุณพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็นุ่มนวลดีครับ อัตราเร่งดีมากเลยครับ ขึ้นเข่าดีมากเลยครับ ลากจูงดีมากเลย การวิ่งนิ่งครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
คุณพี่เคยขับรถของยี่ห้ออื่นมาไหมคะ
เคยครับ
แล้วเปรียบเทียบกับรถบรรทุกของอีซูซุเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
อีซูจะดีกว่าครับ ความนุ่มนวลแรงดี การประหยัดน้ำมันดีกว่าเยอะครับ ศูนย์บริการดีมากเลยครับ รวดเร็วทันใจไปถึงก็ทำให้เลย
สวัสดีครับผมบิ๊กจ๊ะครับฝ่ายขายรถใหญ่บริษัทอีซูซุนครพนม วันนี้ก็มีข้อเสนอดีๆมาให้ท่านลูกค้าทุกท่านนะครับก็วันนี้เราไปพบลูกค้ามานะครับอ.โภคทรัพย์นะครับซึ่งเป็นลูกค้าที่ ใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว จี เอ็กซ์ แซด นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด ลูกค้าใช้งานนะครับส่วนมากขนส่งระยะไกลนะครับซึ่งวันนี้ก็มีเงื่อนไขดีๆนะครับมาให้ลูกค้า ได้ทราบกันนะครับเริ่มต้นดาวนะครับวันนี้เริ่มต้นดาวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ผ่อนนานถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าก็คือ ห้าปีนะครับรับประกันห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะครับรวมถึงการเข้า service ฟรีนะครับห้าครั้งแรกนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยในโอกาสต่อไปนะครับจะมีข้อเสนอดีๆมาให้ท่านลูกค้าขอบคุณครับ